สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Master Over Sun คนเดิมวันนี้เรามาอยู่ใน 7 Day 7 Year From Now ไม่ใช่นะคนละเกม โอเควันที่1เช้าตรู่ เอาละนี่ไม่ใช่ห้องแห่งการชักถาม <laughs> ชักถามของแครอเคยอยู่งั้นก็ ปวดคอว่ะ ปุ๊บ นี่คือการทดสอบบททดสอบหรือการเริ่มนี่คือการเริ่มต้นบททดสอบเข็มทิศชี้ไปไหนวะ ความตายจะทำงานก็ต่อเมื่อมีคน ใครบางคนตายหมายความว่าฉันต้องตามหาคนสินะ แต่ว่า แล้วฉันจะต้องทำยังไงถึงจะ <laughs> กับคนที่ฉันเข้าไปหาล่ะ <coughs> มันปวดคอ เพื่อนเหยื่อ เพื่อน ยังไม่สามารถบอกได้ เดาว่าฉันคงต้องรอดูก่อน รู้สึกเหมือนกับว่าพวกซอมบี้จะออกมาตอนไหนก็ได้ เฮ้ย โว้โว้โว้ ใจเย็นๆ โอ้ เธอเป็นคน เฮ้ยโล่งใจหน่อยเฮ้ยฉันคิดว่าเธอเป็นซอมบี้ จุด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  ช่างเหอะสวัสดี นี่ฮิวเด้ น่าจะอ่านว่าฮิวด้ามากกว่า ความสัมพันธ์บวกหนึ่งโอ้โห ฉันกังวลว่าฉันจะผ่านบททดสอบไหม ไปด้วยกัน ไปด้วยตัวเองโอเค ฉันกังวลว่าฉันว่าฉันก็เหมือนกันยังไงก็ตาม ฉันต้องการให้ใครสักคนตายเพื่อฉัน ฉันกังวลว่าจะผ่านบททดสอบไปได้ด้วยตัวเองหรือเปล่า ดีใจจังที่เธอโผล่มา ฉันทำด้วยตัวเองไม่ได้เห็นไหม ฉันควรจะส่งจดหมายด้วยข้อความที่จริงใจให้กระเป๋าจดหมายฉัน พวกเขาไม่ได้บอกว่า จดหมายนั่นเกี่ยวกับอะไร ฉันควรมอบมันแก่ใคร สักคน เขาคนนั้นไม่มีเหตุผลเลยแครอนั่น แครอไปหาเธอเหมือนกันเหรอ ใช่ นั่นใช่ชายคนเดียวกับที่ฉันตามหาหรือเปล่า แครอไปหาเธอเหมือนกันเหรอ เออ ชื่อของเขาคือแครอ แครอน แครอ แครอน ชื่อเดียวกันเลย แปลกอะไรขนาดนี้ <laughs> นั่นค่อนข้างแปลก แต่ก็ต้องขอบคุณเขา ฉันตระหนักได้อีกครั้งว่านี่มันไม่ใช่ความจริง เออ นี่ บทของทดสอบของเธอคืออะไรเหรอ คีเอล คีเลม <laughs> ติดชื่ออีกอะ ฮิวเต้คงจะถูกข่มขวัญด้วยบททดสอบของฉัน ฉันควรจะแต่งเรื่องขึ้น แต่เธอ เอาแค่เธอไม่สงสัยก็พอ โอเค พาตัวเองไปยังที่หมาย โทษทีแต่ฉันบอกเธอไม่ได้ พาตัวเองไปยังที่หมาย แบบไหนเหรอ ใบ้นิดนึงได้ไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปตามเข็มทิศนี่ ฉันต้องไปตามเข็มทิศนี่ไป โชว์ <laughs> คำใบ้บ้าอะไรกันเข็มนี่มันหมุนไปทุกทิศเลย มันจะหยุดก็ต่อเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้น ไอ้ห่าเอ้ย ตอบผิด ดูเหมือนว่าเธอจะมีปริศนาเหมือนจดหมายของฉันเลย ฉันเข้าใจ เธอเข้าใจได้เลยนี่ นี่แหละ ถูกต้อง แครอให้ปริศนาแก่ฉันเพื่อแก้มัน โอเค งั้นมาแก้ปัญหาด้วยกันเถอะ ขอบใจ ฉันจะพยายามช่วยเธอเหมือนกัน โอ้โห บวก5เลย เยี่ยมเลย เราจะต้องสนุกกันแน่ๆ เหมือนว่าเธอจะเชื่อฉันที่เกี่ยวกับบอก ที่บอกเกี่ยวกับเข็มทิศ การที่ได้เห็นเธอบริสุทธิ์หรือความสุขแบบนี้มัน ฉันรู้สึกเสียใจ เออ ก่อนที่ฉันจะลืม ฮิวเด้มอบจดหมายเปล่าๆให้คุณ มันไม่บอกอะไรไว้นี่ นี่มันอะไรเหรอ จดหมายลูกโซ่หรือไง มันไม่บอกอะไรไว้นี่ ไม่ ฉันก็แค่ให้มันกับทุกคนที่ฉันเจอ เพราะฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับมัน ก็แค่นั้นแหละ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น ยังอ่านไม่ถึงเว้ย แล้วตอนนี้ฉันควรทำอะไร อ้าวอย่าทำแบบอย่างนั้น <laughs> อะไร เสียงปืนเกิดอะไรขึ้น โอเค กูไม่ทัน คือกูไม่ทันเว้ย กูอ่านไม่ทันเว้ย พูดคำหยาบ ไม่หรอก เป็นไปไม่ได้ เธอต้องไปที่นั่น เราต้องไปที่นั่น เราต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค เราต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ ก็ได้คิดว่านะ คิดว่าผ่าน ก็ได้คิดว่านะ โอเค โอ้ เดี๋ยวก่อน ไม่เอาน่าช้าไปแล้ว อย่าทำอย่างนั้น ให้ข้าใช้ชีวิตเถอะได้โปรด ตุ่ม แล้วก็ยิง ชายที่ได้รับบาดเจ็บตายแล้ว เฮ้ย เขาตายแล้วคิด <laughs> เขาตายแล้วจริงๆ โอเค ใจเย็นก่อน เดี๋ยวเขาก็ได้ยินเราหรอก ชูมาลง อุ๊ฟ อุ๊ฟ ฉันต้องทำให้ฮิวเดหุบปาก เฮ้ย แสดงตัวออกมา เขาหันปืนมาทางนี้ มาทางนี้ ไปในตอกนั้น โอเค เข้าไปในตอกครับ โอ้ พระเจ้า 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 ขาฉันมันสั่นไปหมดแล้ว ไม่ ฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันขยับไม่ได้ ฉันเดาว่าเธอคงจะเครียดหนักมาก ได้เวลาจริงๆ ไอ้ฆาตกรนั่นกำลังมาหาทางพวกเรา เดี๋ยวก่อนนะ เข็มทิศอาจทำงานถ้าฮิวเด้ตาย ฉันจะทำยังไงดี บ้าจริงขอโทษนะฮิวเด้ แต่ฉันคงต้องทิ้งเธอไว้ข้างหลัง ไม่อะ ฉันทำแบบนั้นกับเธอไม่ได้ โอ้ บวก10เลย เคียว <laughs> เธอคิดจะสู้เหรอ คิดอะไรอยู่ ฉันจะซ่อนอยู่ใกล้ๆนี่ แล้วทำให้เขาตกใจ โอเค เขามาแล้วฉันต้องซ่อน ซ่อนนะครับจังหวะนี้เธอคนเดียวเหรอ ฉันคิดว่าเสียงปืนคงทำให้เธอตกใจขอโทษด้วยแล้วกัน ฉันไม่มีทางเลือกถ้าฉันต้อง เขาค่อนข้างโอเคนะบางทีเราอาจจะตัดสินใจเขาเร็วเกินไป ฉันไม่มีทางเลือกที่ฉันต้องใช้มีชีวิตหวังว่าเธอคงจะเข้าใจฉันชื่อ บาลาอัมเธอล่ะ เฮ้ฉันฮิวด้า แบบคือแบบมันเร็วอะเนาะ กู คูณ1ไปโอเค โอเคฮิวด้าบททดสอบของฉันคือสร้างปัญหาให้กับฉันมากมาย นั่นทำให้ฉันต้องการให้เธอตาย บททดสอบของฉันมันมีปัญหามากเกินไปโอเค แน่นอนฉันยินดีที่จะฮะ <laughs> เขาจ่อปืนไปทางฮิวเด้ฉันควรทำอะไรบางอย่าง ก้อนหิน เข้าไปแล้วทุบเขาด้วยก้อนหินโอเคเขา จ่อปืนไปที่ฮิวเด้นี่โอกาสฉัน ความรู้สึกนี้มัน อะไรเขามองตรงมาที่ฉัน ตูม โดนตาย โอ้โหโดนด้วย ว้าว นั่นมันใกล้มาก แต่เธอเห็นไหม ฉันก็เหมือนแมวเวลาที่สัมผัสได้ถึงความอันตรายนั่นแหละ ลาก่อน ตาย กูตายตั้งแต่วันที่1แล้วเลย คุณตายแล้ว ต้องการที่จะจบมันแค่นี้หรือไม่โอเค โอ้ โหมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ โอเคผมจะข้ามแบบรวดเร็วเลยนะ อ้าวเราต้องวิ่งฮิวเด้ ขาฉันมันสั่นไปหมดฉันไม่สามารถขยับได้ โอเคเหมือนเดิม บ้าจริงขอโทษนะฮิวเด้โอเค กูทำแบบเดิมเหมือนกัน พูดคำหยาบ ไม่ต้องวิ่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันแหละ เขาเป็นฆาตกรจำได้ไหม นายอาจตายได้ ฉันมั่นใจว่าเขาต้องมีเหตุผลลองคุยกับเขาดูเถอะ โอเคเขาอาจจะมีเหตุผล เธอนี่ เธอเป็นอย่างที่คิดจริงๆเหรอไม่ ฉันทำเพราะฉันอยากทำ กรี๊ด เสียงดังใช่ไหม เฮ้ยเธอนั่นแหละ โอเคกูจะตาย เธอเงียบเป็นไหม ก่อนที่ฉันจะฆ่าเธอ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะ ฉันคือ บาลาอัม บาลาฮัมอัมแล้วกันอ่ะ และปืนนี่ ก็ค่อนข้างแนะนำตัวเองแล้ว บททดสอบสำคัญคือการฆ่า เห็นไหมฉันทำให้ยายนี่กลัวได้ถึงขีดสุด หัวใจเลย แต่เธอดูสงบบอกชื่อเธอมา ฉันคิว <laughs> นี่ฮิวเดย์ เธอทั้งสองดูมีแววว่าจะเก่งขึ้นนะ ยังไงฉันก็ไม่ใช่ฆาตกรโรคจิตที่จะฆ่าทุกคนที่เจอหรอกนะ แล้วไงทั้งหมดนี่เป็นเรื่องล้อเล่นหรอ แล้วไงทั้งหมดนี้เป็นเรื่องล้อเล่นเหรอ โอ้ว้าว แปลกว่านี่เป็นมุกตลกสินะ ยังไง ก็เธอโล่งใจจังเฮ้ย <laughs> ทำไมมันแปลกๆวะ ฉันจะไม่ฆ่าเธอไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ วันนี้ฉันฆ่าไปมากแล้วและฉันชอบ ปฏิกิริยาของเธอสองคนเคลเข้าใจไหม ฉันว่าแล้วเขาเป็นอะไรที่พิเศษ เอาละสาวๆ ครั้งหน้าที่เราได้เจอกันเธอสองคนต้องตาย ลาก่อนนะจ๊ะ เอาละจากไปจุดจุดจุดแดกเลย นี่มันน่าตกใจสมัดเลย <laughs> สมัดเลย แน่นอนสิ หมอนั่นมันวายร้าย ก็ไม่มีใครบอกนี่ว่า การคืนชีพมันจะง่าย งั้นนี่อาจเป็นเหตุผลที่ เขาเรียกว่าการทดสอบสินะ และเธอคิดว่าทำไมเขาถึงปล่อยเราอ่ะ เธอไม่คิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของเกมของเขาหรอ ไม่ต้องไปคิดถึงความ คิดของเจ้าวายร้ายแบบโรคจิตแบบนั้นหรอก บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับ บททดสอบของเขาก็ได้ โอเค บททดสอบของเขาอาจจะเป็น เขาก็บอกอยู่ว่าเป็นการฆ่าคนเนาะ งั้นเธอก็คิดว่า บาราอัมอาจมีเหตุผลบางอย่าง ยังไงก็ตาม ฉันดีใจ ดีใจที่ เจอเธอไม่ใช่เขา ฉันยินดีที่เธอคิดอย่างนั้น แต่ฉันไม่สมควรได้รับมันหรอก แต่ก็เหมือนกัน ฉันดีใจที่ได้วิ่ง ไปหาเธอก่อน อับราฮัม โอเค เหมือนเกมจีบสาวเลย ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับมันหรอก แต่ ฉันรู้สึกว่า ฉันคงต้องการเพื่อนดีในโลกแห่งความเป็นจริงเช่นกัน ฉันคิดว่าบททดสอบของฉันพยายามบอกฉันแบบนี้ แบบพยายามหาคนที่ ฉันสามารถ เล่าและแบ่งปันความรู้สึก งั้นมันก็เหมือนกับจดหมายรักนะสิ ไม่รู้สิ มันฟังดูเหมือนจดหมายลูกโซ่สำหรับฉันนะ โอเค วิว <laughs> เธอพูดอะไรเลี่ยนๆ แบบนั้นออกมาได้ยังไงโดยไม่ขนลุก โอ้ใช่ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันควรแสดงยังไงในสถานการณ์แบบนี้ อย่างไรก็ตามนะ ตอนนี้ฉันมีเพื่อนที่ฉันสามารถพิชิตความตายได้แล้ว นี่มันน่าตื่นเต้นจังเลย ไม่อีกแล้ว ฉันไม่กลัว บาลาอัมอีกต่อไปแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนว่าฮิลดาเชื่อใจฉัน แต่เข็มทิศแห่งความตายนี่ เคียวมัน เข็มทิศมันสั่น แล้วก็หยุด หลังทางนี้เนี่ยนะ เฮ้ เข็มนี่หยุดหมดแล้ว อัมบาอัมเพิ่งฆ่าคนใกล้ๆ หรือว่าเป็นเพราะเรื่องนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดบางอย่างขึ้นใกล้ๆ เฮ้ย นั่นศพ ฮิวด้าก็เห็นศพเหมือนกัน เราต้องไปจากที่นี่ ฮิวเด้ เร็วเข้าตามเข็มทิศไป เราต้องไปจากที่นี่ ฮิวเด้ เอาละ ไปกันเถอะน่า ไปกิน หลายชั่วโมงต่อมา โอ้ ที่เดิมเลยไงวะเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเดินเป็นวงกลม เราใกล้ถึงหรือยัง พระอาทิตย์ตกแล้วเราคงต้องตั้งแคมป์แถวๆนี้ เธออาจตามฉันไปเจออันตรายเธอโอเคกับมันเหรอ โอเคก็โอเคอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราสองคนก็ต้องผ่านมันไปด้วยกัน เราพูดว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปแล้วโกงความตายเพื่อทั้งคู่ การเจอฮิวเด้เป็นคนแรกนี่เป็นเรื่องที่ดี เรื่องการทดสอบไร้สาระนี่มันจะหดหู่มากขึ้น ถ้าไม่มีเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ฉันหวังว่าเจ้าเข็มทิศนี้จะชี้ไปทางทิศทางเดิมนะ โอเคปลดล็อกความสำเร็จ ตอน part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมจินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดสวัสดีครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆก็ขอโทษด้วยนะครับความทรงจำครั้งสุดท้าย นั่นใช่สิ่งที่ฉันเห็นเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า แต่ก่อนตายหรือเปล่า ฉันจำได้ว่าฉันต่างก็ยิงใส่กัน ฉันบาดเจ็บปางตายเขาก็เหมือนกัน ทำไมเป็นเขาที่ยิงฉัน แล้วทำไมไม่เป็นคนอื่น ฉันมีคำถามกองเป็นภูเขาอยู่ในหัว แต่คำถามมากมาย ความไม่แน่ ความไม่พอใจนั้น และก็ตามนั้นทุกอย่างมันกลายเป็นความมืด